แนะวิธีแก้ได้รับสิทธิ์แต่โอน 5,000 ไม่สำเร็จ เอาสิ แนะวิธีแก้ ได้รับสิทธิ์ แต่โอนไม่สำเร็จนะครับ กระทรวงการคลังแนะวิธีแก้สำหรับประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ แต่โอนไม่สำเร็จรอโอนเงิน อีกครั้ง 29 เมษายนนี้ จากกรณีรัฐบาลเปิดให้ประชาชนได้รับผลกระทบ จากสถานการณ์ แพร่ระบาดของเชื้อโรคโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 โดยให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน เพื่อขอเงินเยียวยา 5,000 เป็นเวลา 3 เดือน กระทั่ง เมื่อเวลา 24 นาฬิกาของวันที่ 23 เมษายน ได้ปิดลงทะเบียน โดย มียอดลงทะเบียนรวม 28,849,725 คน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดวันที่ 23 เมษายน ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า คนที่ได้รับสิทธิ์ แต่โอนเงินไม่สำเร็จ เนื่องจากบัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน 1 ปี ชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน เลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ เลือกรับ โอนเงิน อ๋อ ในตอน กรอกข้อมูลหรือรายละเอียดเราระบุว่าเลือกรับโอนเงินผ่านพร้อมเพย์ใช่ แต่ว่าบัญชีเราลืมเอาไปผูกพร้อมเพย์ที่ธนาคารครับ เข้ามาแก้ไขข้อมูล บัญชีแล้ว แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้องนั้น ชื่ออ่านไม่ออกครับ นะขออภัย นายนวรณะ เอาเข้าไปสิ อ่านว่าไงเนี่ย แนะนำให้แก้ไขโดยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ ATM ได้ทุกธนาคารถ้าตู้ ATM นี้คุณต้องมีบัตร ATM นะครับ ส่วนผ่านโมบายแบงกิ้ง ก็ทำได้เลยก็ต้องโหลดแอปลงในมือถือ โดยไม่ต้องไปสาขาธนาคารทั้งนั้น จะมีการโอนเงินอีกครั้งรอบแรกในวันที่ 22 เมษายนผ่านไปละ และวันที่ 29 เมษายนนี้ สรุปก็คือ โหลดในแอปธนาคารนั่นแหละนะครับ ของ ธนาคารท่านเองนะ อย่างกรุงไทยก็ใช้ Next นะครับ กรุงไทยใช้ Next หมดยัง นี่ไง มาละสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์แต่โอนไม่สำเร็จ เนื่องจาก บัญชีธนาคารถูกปิด บัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน 1 ปี บัญชีไม่ตรงกับชื่อที่ลงทะเบียน ก็คือ ใช้บัญชีของคนอื่นนะ บัญชีของคนอื่นเหรอ เนาะมันมีให้เลือก อีกช่องหนึ่งใช่ไหม ว่าเราจะเลือกใช้บัญชีใช่ไหมลง เลือกใช้บัญชีอะไรนะ เลือกรับโอนผ่านพร้อมเพย์นะครับ มันมีอีกชิ้นหนึ่งอีกจุดหนึ่งที่มันจะง่ายสุดก็คือไปติ๊กที่คำว่าเลือกโอนผ่านพร้อมเพย์อันนี้ง่าย เพราะว่า มันจะอ้างอิงถึงเลขบัตรประชาชนเลย นะครับ แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์นะอันนี้ก็ไม่เข้านะครับ หรือ เข้าไปแก้ไขข้อมูลบัญชีนะครับ แต่ใส่ข้อมูลไม่ถูกต้อง นี่แหละ ใส่ไม่ถูกต้องนี่คืออะไร อาจจะตัวเลขผิดใช่ไหม ขอให้แก้ไขโดยการผูกบัญชีพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งก็คือแอปนั่นแหละ หรือว่าตู้ ATM ถ้ามีบัตร ATM นะครับ โอเค จบครับ ก็ไม่มีอะไร เป็นอะไรที่เบื้องต้นและง่ายๆ เหมือนที่ผมแนะนำในคลิปเก่าๆแล้วนะครับ โอเคครับ ยังไงลองตรวจสอบดูนะครับ เพราะว่ามีสมาชิกคอมเมนต์มาว่า ก็เพิ่งเปิดบัญชีนะฮะ และเพิ่งผูกพร้อมเพย์ไปนะครับ ทำไมมันโอนไม่สำเร็จล่ะ คือลองเช็คใหม่ครับ บางคนเปิดบัญชีแล้วนะครับ แล้วเข้าใจว่าเปิดบัญชีคือการผูกพร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนเลยนะฮะ จริงๆคนละส่วนคนละเรื่องกันนะ เปิดบัญชีก็ส่วนเปิดบัญชีนะครับ ส่วนเราจะผูก พร้อมเพย์ด้วยบัตรประชาชนหรือไม่นั้นก็ต้องขอ เจ้าหน้าที่นะฮะ ขอพนักงานนะครับ ของธนาคาร ให้ทำเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ถ้าสำหรับคนที่เปิดบัญชีใหม่นะ และไม่สำเร็จนะครับ โอเคเลย ส่วน การจะรู้ได้ไงว่ามันจะโอนไม่สำเร็จหรือไม่สำเร็จมันผิดที่เราหรือผิดที่รัฐบาลนะครับ ผิดที่ระบบนะฮะ เพราะบางทีระบบมันอาจจะปัญญาอ่อนใช่ไหม เอาตรงๆอย่างนี้แหละ ให้คุณลองให้เพื่อนโอนเข้าบัญชีคุณ1บาทดูฮะ โอนแบบพร้อมเพย์นะฮะ โอนพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนของคุณนั่นแหละ ทดสอบดูว่า1บาทนั้นน่ะจะโอนเข้าหาคุณสำเร็จหรือไม่นะครับ สรุปบางทีก็คือคุณไปเปิดบัญชีนะ ถ้าคุณมีบัญชี ยังไม่มีบัญชีแต่ดันไปเปิดบัญชีนะครับ ต้องเปิดก่อนที่เขาจะโอนสำเร็จนะ เปิดบัญชี แล้วคุณลืมผูกนะฮะ ลืมผูก พร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแค่นั้นเองแหละครับ หรือ2บอกว่าผูกบัญชีแล้ว ผูกจากแอปบ้าง ผูกจาก ATM บ้าง นะครับ หรือเคยผูกตั้งแต่อดีตเหมือนผมอะ ผมก็จำไม่ได้ ผมก็จำได้แค่ว่าผมผูกสำเร็จไปแล้วนะฮะ และธนาคารไหนด้วย แต่ผมไปเช็คอีกทีมันไม่ใช่ มันกลายเป็นผูกด้วยเบอร์โทรศัพท์ แล้วไอ้ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน กับธนาคารไหนไม่รู้น่ะ มันก็ไม่เข้า มันก็ไม่สำเร็จแหละ เพราะว่า ธนาคาร หรือมันอาจจะหลุดแล้วก็ได้นะ ผมจำไม่ได้นะ หรือว่าบัญชีพวกนั้นอ่ะ บัญชีเก่าๆพวกนั้นอ่ะ มันหลุดไปแล้วนะฮะ มันไม่ได้เดินบัญชีมา1ปีไง นะครับ ก็กรณีนี่แหละที่คุณอ้างว่า ก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไปนานแล้วนะฮะ บัญชีก็ทำนานแล้ว ไอ้ทำนานแล้วก็ยังไม่เคยโอนมาตั้งนานแล้วนะฮะ ยังไม่เคยเดินบัญชีมานานแล้วเช่นกัน นั่นแหละ มันก็ไม่เข้า นะครับ คุณต้องเอาไปจ็อบนะฮะ เอาไปจ็อบ เอาไปจ็อบ เอาไปให้มันเดินนะฮะ จ็อบแปลว่างานใช่ไหม เอาไปให้มันทำงาน เอาไปให้มันเช็ค statement ให้หน่อยนึงนะครับ มันก็จะได้ทำงานนะครับ หรือเอาเงินเข้าฝากสักหน่อยสัก100-200ก็ได้ครับนะฮะ แต่ธนาคารเขาได้บอกไว้แล้วนะผม บางสาขานะผมถาม เขาก็แนะนำนะว่า น่าจะเป็นได้ทุกสาขานะเขาก็บอกว่าอ๋อแค่เราเอาไปให้มันปรับ สมุดบัญชีมันก็ถือว่าเราได้ทบทวนเราได้เดินระบบแล้วล่ะครับแล้วล่ะค่ะ เนาะ ขอบคุณมากครับ ข่าวสดเขียนเจมคอมก็อ่านนะครับแถมบ่นด้วย ผมว่าอ่านว่านายนวรนแน่ๆเลยนะครับ ก็ถ้าใครชื่อสมเกียรติอะไรเงี้ยนะผมก็จะแซวเล่นว่า สมเกียรติดีไหมสมพลสมพลยังอ่านสมพล สมพรเราต้องบอกว่าสมพรนะฮะอย่างเงี้ยเข้าท่าดี นะครับ